สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องหยกปภาดาลำเพลิน Official นะคะ มื้อนี้เป็นงานบุญกฐินบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ อยู่ที่ศรีสะเกษนะคะ แต่ว่ามาเล่นอยู่หม่องโรงเรียนนะคะหม่องที่เข้าดาวปีที่แล้วนะคะ พี่น้องคะ และฝนตก
เสียบปลั๊กให้แม่นะแม่บีม
ฝนตก
ปลั๊ก
ฝนตกแรงมากเลย ฝนตกแรงมาก
อยู่ไหนนะ
ท่านี่ก็เป็นไข่นะคะ เบิ่งเสียงเป็นมืดๆเดี๋ยวจะให้เบิ่งบรรยากาศหลังหาดนะคะ
เก็บแล้ว
กินข้าวนะคะ กินข้าวเสยกินข้าวเลย
ไปยกได้เสียบนะแม่
เสียบเลยแม่ แม่มีหัวชาร์จอีกไหมอ่ะ
มีเยอะอยู่ลูก
หนูขอหัวชาร์จโทรศัพท์ได้ไหมอันนึง
หัวชาร์จเหรอ
ใช่ เสียบ power bank ไว้ค่ะ power bank แบตหมด หมดแบบเกลี้ยงตับเลยอ่ะสิไปซื้อใหม่อยู่ power bank ก็แบตบวมมีแต่แนว ฝนตกแห้งแบบคัก
อาบีมเอาตอนนั้นไปไว้แบบ
บรรยากาศใต้หาดนะคะ อันนี้เป็นคลิปบรรยากาศใต้เวทีตอนฝนตกนะคะ เมื่อกี้ชุลมุนแห้งนะคะบ่มีจังหวะได้ถ่ายคลิป ขนาดไลฟ์สดอยู่ก็ยังได้ลงไลฟ์สดนะคะ เพราะว่าต้องฟ้าวเก็บของ คือให้ไลฟ์ดังเบี้ยววะ ทำไมปภาดาให้เราเบี้ยวเบี้ยวอ๋อมันเป็นมุมเสียงหรือเปล่า ที่จริงตากผ้าไว้บ้านเก็บ ตากชุดไว้อ้อมเลย ระบาดเพราะมันตกแห้งหลายๆนะคะ ก็เลยเก็บ แม่มีหัวสายชาร์จไหมคะ หัวเปียกแล้วตอนนี้ เป็นบุญกฐินบ้านน้องอุ๋งอิ๋งหัวเปียกแล้วนะคะ หัวตาสาหัว คือไอฝนคืออันนี้เปียกคือเก่าโอ้ มาหันกำลังสิขึ้นไป blocking ทั้งเวทีนะคะฝนก็ตก ตกลงมาเลยแล้วก็ เลยมา เขียนอายไลเนอร์แต่งหน้าบันข้าวหนึ่งฝนก็ตกแห้งกว่าเก่า ก็เลยต้องฟ้าวเก็บของนะคะ
แตม เตือนแม่เด้อเขาคือเขาได้สูตร เตือนนะเตือนนะ
ตกแห้งอีหลี
แม่จะพูดเดี๋ยว
โอ้ยยังตก
น้องมีสำรองบอก
มีอยู่ มีอะไรอยู่
เลิศวันนี้รักไหน
ชีวิตหมอลำมีกรรมบ่สิ้น เต้นกินรำกินไปตามประสา ตอนนี้ก็น่าจะซาลงแล้วนะคะ จากนั้นก็ได้ จัดของแต่งหน้าใหม่ ถ้ามันบ่ก่อโต ตอนนี้อยากเป่าหัวแล้วนะ
เป่าบลามีใดเด้ใด
เอาค่ะแม่แต่ของหนูเมียนหมดแล้ว
เอาใดแม่ไหมล่ะ
เอาของแม่ก็ได้ค่ะ
อาบีม
Thank you teacher.
เอาเสียบไปนั่นน่ะ แต่ยกปักมันก็เอา
มึงเก็บเขาล่างบนหรอ
เปียก เม็ดใหญ่มาก
แต่เต้นได้แต่ว่าต้องระวัง
โอ้ย
ก็คือวาเลนไทน์
เนี่ยตกมาคือเก่าแล้ว มันเหมือนบางบาทแห้งบางบาทก็คอย เนาะ เหมือนบางบาทก็แห้งบางบาทก็คอย แต่รู้สึกว่าบางบาทแห้งอะไรก็บางบาทคอย ตกแรงกว่าเดิมอีก น้องย้อยอ่ะ อาเต ขอบคุณนะคะเขาว่าเขาเก็บก่อนดีกว่า มันตกแห้งกว่าเก่าอีกเลยนี่ ตกแรงกว่าเดิมอีก พายุ มีฟ้าห้องฟ้าคำรามนะคะ ให้ฟังเสียง เจอแล้วมั้ง
อันนึงกูไปหาหน้า AI จะเป็นเอง
ตกแห้งแบบครับ
แล้วบอกให้มันถือหอแปลง งาม
บรรยากาศใต้เวทีนะคะ
ว่าจุดจะเฮ็ดอันนี้สเกลนะว่ามัน
แห้ง ให้เบิ่งเม็ดฝนนะคะ เม็ดบักใหญ่นึง ใต้เวที ดีแล้วที่มันเป็นพื้นหญ้าถ้าเป็นพื้นที่ดินก็คือเรียบร้อย
คือกินตรงขึ้นตุย
แมน
เป็นพืชกูนี่บวมเลยนี่โยกจะบอก
เอียงนะ
จะพืชกูนี่บวม
ท่วม
อะไรนะ
ตลาดอะไรนะตลาดอ่านเอียงเกาะยูโรตัสนะโรบินที่อยู่ชลบุรีนะ
มีนบุรีด้วย
ไม่ที่อยู่ เออตลาดมีนบุรีคือกันถ้าฝนตกจังสิก็คือท่วม
ความขึ้น
มือนั่นแหม่ที่เข้างานยกเลิกอ่ะ ที่เข้าไป หนีฝนอยู่ตลาดแหม แล้วเขาเรียนอยู่ตลาด
จากห้องนี้ไล่หมองไหม
ที่เขาซื้ออันนี้ข่อยด่าโทรศัพท์แหมจำได้บ่
อะไรวะ เอา มันหลายงานไม่รู้จำบ่ได้
ที่มันมีเครื่องซักผ้าอยู่ข้างเวที ที่เขาคืนก็เสือเรากลางถนนแหม อะไรวะ
อ๋อ อ๋อ จำได้อยู่ที่มันอยู่ นครปฐม
กูรู้ว่าจะว่า
ที่ข้างล่างเขามีห้องน้ำแม่นบ่ ที่เขาเรียนอยู่ในตลาด
ข้าง แล้วของน้ำอยู่ข้างร้านซักผ้า
จำได้เพราะว่าตอนนั้นฝนตกโหมหึมลงมาทีเดียวก็เก็บของแล้วก็ยกเลิก เฮ้ย ไม่ได้ยกเลิกวันแรกนั่น มื้อแรกไม่ได้ยกเลิกมันเลื่อน
ก็มันเลื่อน ก็มือนั้นมันยกเลิก มือต่อมาเขาจะมาเล่นใหม่ไง
ก็จำมาเลื่อน เออ เลื่อนล่ะ
ตอนนี้นะเขาเพื่อ
ยังตกแห้งยังต่อเนื่องนะคะ
ขอลองดูและลงแป้งไปก่อน
บรรยากาศ
ก็บอกว่า แต่งหน้าแล้ว
ไม่ต้องฟังที่คนตาเด้
แล้วก็ติดตาก่อน
ฝนตกพี่น้องเลย โอเคค่ะพี่น้องค่ะ ฝนตกเปียกแล้วนะคะตอนนี้ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝากไว้เพียงซ้ำนี้ก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงและก็อีหลานะแม่ด้วยค่ะพบกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายนะคะสิฝากชาร์จไว้โทรศัพท์นะคะเพราะว่า power bank กับแบตเบิด
อันนี้มันใส่บำบัดอันนี้เป็นอะไร
บ๊ายบาย